ในแกนแกนท่านี้คือความว่างเปล่าไซบริสุทธิ์อันเป็นองค์ความรู้เดียวที่เป็นต้นกำเนิดของทั้งหมดองค์ความรู้ที่ไม่ได้เป็นอะไรเลยในความไม่ได้เป็นอะไรเลยนี้มันคือต้นกำเนิดของทุกสรรพสิ่งเมื่อไรก็ตามที่ ต้นธาตุแกนแกนธาตุนี้ประกอบไปด้วยความไม่รู้อยู่เขาจะสร้างความเป็นไปได้ให้เกิดขึ้นแผ่เป็นพลังงานกระจายออกไปเป็นอาการเป็นนามธาตุเพื่อก่อให้เกิดความเป็นไปได้เพื่อเขาจะได้เรียนรู้ทุกสารพสิ่งเกิดรูปเกิดนามแต่แขนงออกไป หลายมิติหลายภพหลายภูมิหลายลักษณะอาการและรูปร่างนี่คือจุดเริ่มต้นจากความที่เขาต้องการเรียนรู้และการเรียนรู้ทั้งหมดเมื่อเข้ามากันกรองเข้าใจเข้าใจทุกกรณีไม่ว่าจะเป็นรูปเข้าใจในแง่ม,มุมทุกแง่ม,มุมแห่งรูปเข้าใจว่ารูปทั้งหลายเกิดมาจากนาม เข้าใจทุกกรณีแห่งนามอันเป็นความรู้ทั้งเสียงภาพอารมณ์อาการรู้นี้ทุกแง่ทุก,ทกมุมทุกเรื่องราวทั้งหมดถูกยอ่อลงมามันเป็นเพียงอาการถูกยอ่อลงมาเล็กลงมาอีกละเอียดลงมาอีกในอาการทั้งหมดนี้หรือกิริยาอาการทั้งหมดนี้ทั้งหมดนี้ไม่ได้มีตัวตนอยู่จริง เมื่อมันไม่เหลือความมีตัวมีตนอยู่จริงแล้วมันก็กลายเป็นธาตุที่ละเอียดที่สุดกลายเป็นธาตุดั้งเดิมซึมเข้าไปในเนื้อแห่งต้นธาตุในต้นธาตุนี้นามธาตุเข้าไม่ถึงรูปธาตุยิ่งไม่ต้องกล่าวถึงเลยรูปธาตุเข้าไม่ถึงนามธาตุเพราะเป็นชั้นแห่งความหยาบและนามธาตุก็เข้าไม่ถึงต้นธาตุ เพราะนามธาตุก็เป็นของหยาบเช่นกันแต่องค์ความรู้ที่เข้าถึงต้นธาตุได้คือความไม่ได้เป็นอะไรเลยเท่านั้นเพราะงั้นความรู้ทั้งหลายจะต้องถูกกันกรองกลับคืนสู่ความไม่ได้เป็นอะไรดังเดิมนี่คือข้อสรุปแห่งองค์ความรู้ทั้งหมด